แห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ปลุกผู้ฟังรับอรุณเสิร์ฟข่าวอุ่นๆ ข่าวยามเช้าเข้าถึงประชาชน ทุกวันเวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 819 891 KHz สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในส่วนภูมิภาคพร้อมหอกระจายข่าวทั่วประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวยามเช้าประจำเช้าวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2557 ครับวันนี้ตรงกับแรม 7 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะครับวันนี้ผมทรงพลชูเวชดำเนินรายการข่าวยามเช้าในวันนี้นะครับ ทีมงานวันนี้ ช่างเทคนิคนะครับคุณอุเทนพรหมพันใจทีมข้อมูลคุณอรวรรณหมอยาดีนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 7 โมงเช้านะครับสำหรับข่าวยามเช้าเช้านี้มีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าให้ท่านฟังได้ฟังกันบ้างนะครับก็มีเรื่องของข่าวอากาศนะครับแน่นอนแล้วครับข่าวอากาศในช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีความร้อนปกคลุมในประเทศไทยในหลายๆพื้นที่นะครับแล้วก็สภาพอากาศช่วงนี้นอกจากความร้อนแล้วเนี่ยก็ต้องขอเตือนนะครับเรื่องของพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในช่วง 2-3 วันนี้นะครับด้านกรมอุตุนิยมวิทยาครับคุณกรวีสิทธิชีวภาคอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนประเทศไทยตอนบนฉบับที่2นะครับก็จะมีผลกระทบไปจนถึงวันอาทิตย์นี้3มีนาคมครับก็บอกว่าพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีพื้นที่จังหวัดน่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นครนายกสระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครรวมถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะครับ จังหวัดที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ก็จะต้องระมัดระวังอันตรายพายุฤดูร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับส่วนเรื่องของฝุ่นเป็นยังไงกันบ้างฝุ่นเนี่ยตอนนี้ ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยคลี่คลายลงแล้วแต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ฝุ่นกลับมาปกคลุมแล้วนะครับมีนาคมนี้เนี่ย PM 2.5 แล้วก็หมอกควันไฟป่าเนี่ยจะหนักๆเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ ในพื้นที่บางพื้นที่นะครับตอนนี้เข้าไปสำรวจตรวจสอบมาแล้วว่าในพื้นที่ภาคเหนือมี 17 จังหวัดที่มีปัญหานะฮะแต่หนักที่สุดเนี่ยที่ต้องเฝ้าระวังก็คือจังหวัดตากเมื่อวานเนี่ยมีความร้อนหรือว่าจุดความร้อนฮอตสปอตขึ้นสูง 900 จุดนะฮะส่วนใหญ่ก็เกิดในพื้นที่ป่าพื้นที่จังหวัดตากนะครับตอนนี้เขาก็จะต้องเฝ้าระวังมากที่สุดฮะคือพื้นที่จังหวัดตากครับ ส่วนเรื่องของการลงพื้นที่ของท่านนายกนะฮะ3 วันที่ผ่านมานะครับท่านนายกเนี่ยชีพจรลงเท้าเลยครับลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะครับไปดูเรื่องของเศรษฐกิจฮะท่านบอกว่าจะสร้างโอกาสในพื้นที่เพราะหลายคนเนี่ยพอนึกถึง3จังหวัดนี้มักคิดถึงความไม่สงบแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่เกี่ยวกับความมั่นคงนายกลงไปรอบนี้เนี่ยไปดูเรื่องของท่องเที่ยวฉายภาพให้ประชาชนเนี่ยที่อยู่นอกพื้นที่ได้เห็นว่ายะลาปัตตานีนราธิวาสมีของดีอะไรบ้างมีพื้นที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างและมีโอกาสเรื่องของเศรษฐกิจอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะได้เห็นในช่วง3วันนี้ท่านนายกก็ไปส่งเสริมเรื่องของการเดินทางการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่3จังหวัดนี้นะครับส่วน วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นายกจะไปอีสานคือไปร้อยเอ็ดแล้วก็กาฬสินธุ์จะไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาแจ้งให้ทราบส่วนพื้นที่3จังหวัดภาคใต้เนี่ยท่านนายกก็มีการฉายภาพให้เห็นว่ามีกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ อ่ะถึงไหนแล้วคะคุณ
ครับ <laughs> สวัสดีคุณสุกัญญานะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะขออภัยค่ะอุบิเหตุนิดหน่อย
อ๋อ
เข้าห้องน้ำมา
ครับ
<laughs> ค่ะ
เรื่องของ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทางด้านของสอบตเนี่ยเขาก็มีการสรุปให้ฟัง
อ่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าท่านนายกเนี่ยลงใต้ไป3จังหวัดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านนายกเนี่ยได้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับช่วง
อืม
27 ถึง 29 กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะท่านนายกเองก็ได้พูดคุยกับผู้นำศาสนาเหมือนกันนะคะว่าการเยี่ยมชมมัสยิดกลางที่จังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นศาสนสถานที่ชาวปัตตานีส่วนใหญ่นั้นให้การนับถืออย่างเคร่งครัดด้วยค่ะถือว่าเป็นศูนย์กลางในการประกอบศาสนกิจของชาวไทยมุสลิมในภาคใต้โดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ประทับใจที่ได้เข้าไปเยี่ยมชมมัสยิดแห่งนี้ค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผู้คนก็มีความเป็นกันเองดียิ้มแย้มแจ่มใสและก็ต้องขอขอบคุณไปในการต้อนรับด้วยนะคะอย่างอบอุ่นท่ามกลางสังคมพหุ
ครับ พหุวัฒนธรรม
พหุวัฒนธรรมนะคะ
<laughs> ครับ
นับว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพแล้วก็พร้อมในหลายๆด้านหลายมิติด้วยค่ะท่านนายกเองก็อวยพรให้คนในพื้นที่นะคะแล้วก็ประชาชนนั้นมีความสุขเกิดสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับก็หลักการใหญ่ๆเนี่ยท่านนายกเนี่ยก็ลงไปในอีกมุมมองหนึ่ง
อืม ค่ะ
คือเวลาคนลงไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง
อืม ค่ะ
ความสันติสุขในพื้นที่เหล่านี้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ท่านนายกให้ความสำคัญเนี่ยไม่เหมือนใครก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสนะฮะแล้วก็ผลักดันการท่องเที่ยววิถีพหุวัฒนธรรมในพื้นที่มีของกินของเที่ยวเนี่ยเยอะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลานี่เป็นขึ้นชื่อเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในพื้นที่ต่างๆของเขาเนี่ยท่านนายกก็มีการฉายภาพไปเห็นว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเนี่ยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงต่างๆเพราะนักท่องเที่ยวนอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเช่นมาเลเซียเนี่ยเวลาคนมาเลเซียมามักจะไปเที่ยวสงขลาหาดใหญ่เอ๊ะทำไมเราไม่เอา3จังหวัดเนี้ยเป็นจุดหมายการพักผ่อนแล้วก็จุดหมายเดินทางให้กับพวกเขาบ้าง
อืม ค่ะ อืม ใกล้ๆ ค่ะ อืม อืม
และทราบไหมครับว่าพื้นที่นราธิวาสที่ท่านนายกลงไปเมื่อวานนี้เป็นสนามบินนราธิวาส
ค่ะ อืม
สนามบินนี้เนี่ยไม่ได้รองรับคนไทยคนอย่างเดียวนะฮะคุณสุกัญญาและท่านผู้ฟัง
ต่างชาติด้วยค่ะ
คนมาเลเซียเนี่ยที่จะไป
อืม
ประกอบพิธีทางศาสนาหรือว่าพิธีฮัจญ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาเขาขึ้นเครื่องบินเนี่ยจากมาเลเซียบินตรงเนี่ยไปยังซาอุดิอาระเบียเนี่ยแพงกว่าที่จะมาต่อเครื่องที่บ้านเรา
ค่ะ
แพงกว่าที่จะมาต่อเครื่องบ้านเราเขา
อืม ก็เลยมาพักที่นี่ก่อน
นิยมเดินทางเนี่ยจากมาเลเซีย
ผ่านมาที่ไทย
มาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนราธิวาสแล้วต่อไปยังซาอุดิอาระเบีย
อืม เออ
ถูกกว่า
เออประหยัด
ถูกกว่า
ประหยัดด้วย
ถูกกว่าจากบินตรงจากบ้านเมืองเขาเราจึงต้องมีการพัฒนาเรื่องของการเดินทาง
อืม ค่ะ
ในเรื่องต่างๆเดินทางมาสนามบิน
อืม ค่ะ
สนามบินไปโรงแรม
อืม
และจาก การอำนวยความสะดวกในสนามบินต่างๆนี่คือสิ่งที่ท่านนายกมองเห็นใน3จังหวัดเหล่านี้สังเกตนะฮะเวลาท่านนายกไปเนี่ยท่านนายกก็จะแวะไปที่สนามบินหรือว่าจุดขนส่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าไปเที่ยวแล้วเรื่องของการขนส่งการเดินทางเนี่ยมันมีปัญหามันลำบากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยหากต้องใช้เวลานานในการที่จะมีกระบวนการเช็คอินตรวจค้นแล้วก็ตม.เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่อยากมาเที่ยว
อืม
นะฮะท่านนายกก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องนี้วันรุ่งขึ้น ท่านนายกกลับถึงกรุงเทพปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โชว์วิสัยทัศน์เลยครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยตอนประมาณ 9:30 น.นะ
อืม
ท่านนายกก็ประกาศวิสัยทัศน์ในการผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค
ค่ะ
ปกติเมืองไทยเนี่ยเราจะ เป็นจุดหมายปลายทางหรือว่า destination ยังไม่ใช่
อืม
hub ก็คือศูนย์กลางการบินพูดถึงศูนย์กลางการบินเนี่ยคนจะนึกถึงใกล้ๆบ้านเราจะมีชางฮีที่สิงคโปร์
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ดูไบ
ดูไบ
ก็จะไปอยู่ที่นั่น
อืม
นะฮะต่อเครื่องแล้วก็ไปต่อยุโรป
ค่ะ
เอเชีย มา จะไปยุโรปก็มาสิงคโปร์หรือว่าคนยุโรปจะมา
อืม ท่านนายก อืม
เอเชียเนี่ยก็จะมาต่อที่สิงคโปร์และไปประเทศอื่นๆเรา
ค่ะ อันนี้ท่านนายกเองก็มองการไกลอยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม
มองการไกล อยากให้เป็นเช่นนั้น
อืม
เมื่อวานท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเช้าท่านแถลงวิสัยทัศน์ครับ
ค่ะ
Ignite Thailand Aviation Hub เพื่อประกาศถึงศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการบินภูมิภาคมีใครร่วมรับฟังบ้างก็พี่น้องประชาชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกคุณพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอันนี้เจ้าภาพเพราะเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและก็ผู้บริหารเนี่ยกระทรวงคมนาคมและสื่อมวลชนร่วมรับฟัง
อืม อืม ค่ะ
AOT ทอท. ร่วมรับฟังกันอย่างเต็มที่ก็ฟังว่าท่านนายกจะบอกอะไรจะแสดงวิสัยทัศน์อย่างไรวิสัยทัศน์ก็คือสิ่งที่นายกอยากเห็นและอยากให้ประเทศไทยได้เป็นผ่านแผนต่างๆเนี่ยที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ท่านได้วางเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ท่านนายกก็บอกว่ารัฐบาลเชื่อว่าประเทศไทยมีศักยภาพมีความพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันดึงศักยภาพของไทยให้โลกรู้ก่อนจะดำเนินการอะไรทุกคนต้องยอมรับก่อนอันนี้สำคัญคุณสุกัญญา
ค่ะ อืม
ว่าประเทศไทยมีปัญหา
อืม
อย่าไปอายเพราะถ้าเราไม่ยอมรับว่ามีปัญหา
ค่ะ
เราจะแก้ไม่ได้
มันจะเดินหน้าไม่ได้
เราจะหมกไว้อยู่ใต้พรมแล้วเราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆหลายรัฐบาลผ่านไปปัญหานี้ก็จะยังหมักหมมกันอยู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งเกิดเรื่องของสุวรรณภูมิไม่ใช่เพิ่งเกิดเรื่องของความแออัดของสนามบินมันมีมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่หยิบยกมันมาพูดถึง
อืม อืม ค่ะ อืม
ท่านนายกบอกว่าเราต้องหยิบยกมันขึ้นมายอมรับว่าเป็นปัญหาและนำไปสู่การแก้ไขนะครับยืนยันพูดมาเนี่ยไม่อยากให้ใครรู้สึกแย่ไม่อยากจะให้ใครรู้สึกไม่ดีแต่ต้องพูดความจริงกันต่อหน้าสาธารณะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาดูซิว่าก่อนหน้านี้ปี 48 เชื่อไหมฮะสุวรรณภูมิเคยอยู่ในอันดับที่
ค่ะ
13 ของโลก
อืม
ปัจจุบันตกร่วงลงมา
ไกลเลยนะ
อันดับที่ 68 ลงมา
ถือว่าเยอะเลยนะ
55 อันดับทำไม
อืม
10 กว่าปีลงมา 15 อันดับ
อืม
รัฐบาลเนี่ยก็เลยมีแผนที่จะพัฒนาอากาศยานของไทยให้กลับมาติดอันดับ 1 ใน 20 สนามบินที่ดีที่สุดในโลกภายใน
ค่ะ
5 ปี 5 ปีนะฮะเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยเห็นแล้วครับประเทศไทยได้เปรียบนะฮะ
อืม
เป็นจุดศูนย์กลางกึ่งกลางของเอเชียแปซิฟิกมีพรมแดนติดกับ 3 ประเทศเพื่อนบ้านได้รับสิทธิประโยชน์ในการเปิดบินเสรีการบินในอาเซียนด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ของเราได้เปรียบ กว่าสิงคโปร์นะฮะ
ดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่าเพราะว่าสิงคโปร์มีภัยธรรมชาติ
อืม ค่ะ
เรื่องของคลื่นลม
อืม
แล้วก็ลมแรงเพราะว่าเป็นพื้นที่เกาะ
ค่ะ บ้านเราไม่มี
น้ำล้อมเกาะ
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการเกิดภัยธรรมชาติพายุเนี่ยจะเยอะกว่าประเทศไทย
มีมากกว่า ค่ะ
เราจะต้องใช้ ความได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์ตรงนี้
อืม
มาทำให้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นศูนย์กลางการบินคนก็ถามต่อไปว่าเอ๊ะ
ค่ะ
10 กว่าปีเนี่ยทำไมมันร่วงมาขนาดนี้
อืม เยอะนะคุณ
ร่วงมาขนาดนี้
10 กว่าปีเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีละ5
คือสาเหตุเนี่ยก็คือว่า 10 กว่าปีที่ผ่านมาตอนแรกๆเนี่ยที่เราได้อันดับ
อืม
13 ของโลก เพราะว่าพื้นที่
ค่ะ
ภูมิศาสตร์ของเราดีมาก สนามบินใหญ่
อืม
แล้วก็
ค่ะ แอเรียโดยรอบดีด้วย
คนเข้ามา area โดยรอบมันดี แต่มันไปติดขัดเรื่องของ
ค่ะ
ความล่าช้า
อื
มาถึงแล้วเช็คอินตรวจค้นตมเนี่ยมันนาน
ม มันไม่สะดวกมากเท่าไร
พอมันนานปุ๊บเนี่ยท่านนายกบอกว่าเราแก้
อืม
ท่านมีวิธีการคือ 3 อย่าง
ค่ะ
เช็คอินตรวจค้นตม
อืม
อย่างละ 15 นาที รวมทั้งหมด 45 นาที
เออ โอ้โฮเร็วมากนะคุณ
45 นาทีคนที่จะมาสู่ประเทศไทยแต่ความมั่นคงปลอดภัยต้องมี
อืม ใช่ค่ะ
เช็คอินเนี่ยวิธีการทำให้เร็วขึ้นก็คือมีตู้เช็คอิน
อามีแล้วไทยมีแล้วอืม
kiosk มีแล้ว สำคัญคือว่า
ค่ะ
self check-in ตัวเนี้ยเวลามันมีปัญหาทีไรนะครับ
อืม
สมมุติสแกนไม่ติด มันก็จะคิวมันก็จะยาว
ยาว
เขาเลยต้องมีเจ้าหน้าที่สนามบิน
อืม
คอยอยู่ข้างๆ ให้ความช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
แนะนำว่าจะทำยังไง หรือต้องแก้ไขปัญหาทันที
อา
และเพิ่มตู้เหล่านี้เนี่ยที่เรียกว่า
อืม
self check-in มากขึ้น มันก็จะเป็นคนละ
ค่ะ
15 นาที เร็วขึ้น
อืม
1 เร็วขึ้น
ค่ะ
2 ตรวจค้น
ค่ะ
การตรวจค้นเราต้องถอดรองเท้า
อืม
แล้วก็ power bank อะไรต่างๆเนี่ยคนไม่รู้
อื ม
พอมีปัญหาปุ๊บ ก็รอนาน
ค่ะ
ติดขัด ท่านเลยบอกว่าต้องมีคนที่จะแนะนำตรงนี้
อืม
บอกว่าอะไรเอาได้เอาใส่ตัวไปได้
อือฮึ เอาขึ้นได้อืม
อะไรที่ไม่สามารถที่จะนำขึ้นเครื่องได้
อืม
ตรงนี้ถ้ามีการแนะนำตรงนี้ก็จะเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งสุดท้ายคือตม
อืม
ตมเนี่ยจะมีการสแกนหน้า สแกนพาสปอร์ต แล้วก็
ทุกอย่างเลย
สุดท้ายก็คือพิมพ์ลายนิ้วมือ 10 นิ้ว
ค่ะ
สแกนหน้าโอเคมี สแกนพาสปอร์ตมี
อืม
แต่ว่าพิมพ์ 10 นิ้วเนี่ยบางคนพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ติด หรือมีปัญหาตรงนี้ถ้ามาท่องเที่ยวระยะสั้นเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยลดลงได้ไหม
อืม
เรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือ 10 นิ้ว
ไปเปลี่ยนอย่างอื่นแทนเหรอ
หน้า
อ๋อ
หน้ากับพาสปอร์ตมีอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ลดลง
เขากลัวศัลยกรรมเปล่า
เพื่อที่ <laughs> ใช่เพื่อที่จะทำให้กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองเร็วขึ้น
<chuckles>
อย่างละ 15บวก15บวก15รวมทั้งหมด
อืม
45 นาที
อือฮึ
คนมาเที่ยวเนี่ยก็จะสามารถที่จะผ่านด่านเหล่านี้ได้เร็วขึ้นนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องของความรวดเร็วที่เราจะทำให้มันมากขึ้น
ค่ะ อืม
มันคือ service
อา
ที่จะทำให้สนามบินเนี่ยเราได้เรื่องของ location
อืม
เราได้เรื่องของความใหญ่โต เราได้ถึงภูมิศาสตร์แล้ว
อืม ค่ะ
service แล้วก็เรื่องของความรวดเร็วเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
เราจะต้องเพิ่มตรงนี้เพื่อให้อันดับของ
ค่ะ
ศูนย์กลางการบินเนี่ยมันเกิดขึ้นในบ้านเราครับ
อืม ค่ะพูดถึงเรื่องของศูนย์กลางการบินที่บอกว่าติดอันดับ1ใน20ของโลกใน5ปีข้างหน้าที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าตั้งเป้าไว้จะขยายสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยให้รองรับผู้โดยสารเนี่ย150ล้านคนต่อปีนะคะในปี
ครับ
นับไปจากนี้เนี่ยอีกสักกี่ปี
7ปี
ปี 73อ่ะ
ประมาณ6-7ปี
6-7 ปีนะก็5ปีอ่ะประมาณ 5 ปีนะคะท่านนายกบอกว่าการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยรัฐบาลเองก็จะมีแผนในการขยายขีดความสามารถในการที่จะไปรองรับผู้โดยสารได้150
ครับ
ล้านคนต่อปีนะคะในอีก 5 ปีข้างหน้าคือปี 73 ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดใช้อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 แล้วนะคะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 45 ล้านคนต่อปีเป็น 60 ล้านคนต่อปีจากเดิมเนี่ย 45 คนก็เพิ่มมาอีก
ครับ
15 ล้านคนใช่ไหมอ่ะเป็น
อ่า
60 ล้านคนต่อปีภายในระยะเวลา 6 เดือนทีนี้ในปีนี้เนี่ยปี 67 เตรียมที่จะเปิดใช้ทางวิ่งเส้นที่ 3 ซึ่งต้องให้เสร็จภายในเดือนตุลาคมปีนี้หรือว่าอาจจะต้องเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ
ฮะ
ซึ่งจะสามารถรองรับเที่ยวบินจาก 68 เที่ยวต่อชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขีดความสามารถขึ้นมาอีกเป็น 94 เที่ยวต่อชั่วโมงทีนี้เขาก็มีแผนที่จะก่อสร้างขยายอาคารผู้โดยสารทางตะวันออกแล้วก็ทางทิศตะวันตก เพื่อที่จะสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอีก 30 ล้านคนต่อปีด้วยแล้วก็ยังมีแผนที่จะก่อสร้างอาคารผู้โดยสารทางทิศใต้ให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ60 ล้านคนต่อปีรวมถึงมีแผนที่จะก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่ 4เพื่อรองรับเที่ยวบินมากขึ้นแต่จะต้องแก้ไขปัญหาภายใน
อืม
6 เดือน
ครับ
ก็คือครึ่งปีนี้รวมไปถึงการเปิดเช็คอินนะคะเหมือนที่คุณบอกเลยโหลดสัมภาระแบบอัตโนมัติต่างๆแล้วก็เพิ่มการเปิดเช็คอินโหลดสัมภาระก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ย จะขึ้น 6 ชั่วโมงนะคะเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารสามารถช้อปปิ้งได้โดยไม่ต้องกังวลอะไรแล้วก็จะมีการเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปให้บริการในภาคพื้นดินเนี่ยให้มากขึ้นนะคะมั่นใจว่า 6 เดือนจากนี้ไปเนี่ยจะมีการบริการที่มีความสะดวกสบายมากขึ้นมีความรวดเร็วมากขึ้นรวมไปถึงขั้นตอนการถ่ายสินค้าเชื่อมโยงเนี่ยอาจจะสะดวกรวดเร็วมากกว่าเดิมด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้นแน่นอนค่ะโดยอาจจะต้องทำให้ก้าวแรกเนี่ยก้าวเข้าสู่ประเทศไทยของผู้โดยสารนั้นเกิดความประทับใจก่อนอันนี้ถือว่าเป็นด่านแรกที่สำคัญ
ครับ อืม ใช่ ครับ
นะคะทีนี้เป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางการบินเนี่ย คือเรื่องของการยกระดับสนามบินสุวรรณภูมิให้ติดอันดับ1ใน50ของสนามบินที่ดีที่สุดในโลกภายในระยะเวลา1ปีท่านนายกตั้งเป้าไว้แบบนี้
โอ้
ให้ติดอันดับ1ใน20ของโลกนะคุณ
ครับ
ภายในระยะเวลา5ปีนะคะคือปีแรกเนี่ยอยากจะให้1ใน50ก่อน
คือตอนเนี้ย
ขยับมา step แรกก่อน
60กว่าใช่ไหม
เอาขยับให้มา
68
18 น่ะ อันดับที่ 18 น่ะ
อ่า 50เอา49ก็ได้นะ
<laughs>
49ก็ได้
49 ก็ได้นะ
เออ
คุณทรงพลบอกนี้ แต่ทีนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่าอ้าวถ้าขยับไปแล้ว 1 ปีเนี่ย สมมติว่าได้ 49 50นะ
ครับ
ก็ไปติดอันดับใน 1-20 อีก 5 ปี ภายใน 5 ปีนี้
อ่า
ความเป็นไปได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเรามีการพัฒนาแบบนี้ ปรับปรุงแบบนี้ได้นะคะ ทีนี้ท่านนายกก็บอกว่าไอ้ฝันเราเนี่ยจะเป็นจริงได้มันก็ต้องอาศัยทุกภาคส่วน
ครับ อืม
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ดึงศักยภาพแล้วก็ช่วยกันทำงานให้ฝันนั้นเป็นจริงได้
ฮะภาคส่วนที่ว่าเนี่ยคือกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
AOT แล้วก็ทอทเนี่ยคือหลักการใหญ่ๆเนี่ยที่ท่านนายกเนี่ย
ค่ะ
มองนะคืออย่างสุวรรณภูมิเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงการลงทุนหรือว่าการก่อสร้างท่านนายกอันดับแรกเนี่ยนะจะสร้าง Satellite One เป็นอาคารสำหรับผู้โดยสารที่สามารถรองรับผู้โดยสารเนี่ยจากเดิมเนี่ย45 ล้านเป็น 60 ล้าน
ก็ขยับขึ้นมา 15 ล้านอ่ะ
เครื่องบินมาจอดปึ้งปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะเป็น hub ในการขนส่งคือมันแยกจากอาคารผู้โดยสารเดิม
โอ้โหแบบ
คือผู้โดยสารเดิมเนี่ยคือลงมาแล้วก็มาสู่ประเทศไทย แต่อันนี้สำหรับเครื่องเนี่ยที่จะ
ค่ะ ไปต่อใช่ไหม
มาลงไปต่อ คนก็ไม่ต้องลง
แยก แยกโซนไปเลยแยกอาคารไปเลย
มา แยกโซนไปเลยอันนี้แยกออกมาจากต่างหากจาก
ค่ะ
terminal เป็นที่พักคน
ค่ะ
ก็ตัวเนี้ยที่จะรองรับเป็น hub การบิน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเป็น hub การบินถามว่าเอ้ยมันดียังไง เขาไม่ได้มาลงบ้านเราเนี่ย คือตรงเนี้ย ตั๋วเครื่องบินเราจะขายได้ คือหลักการเนี่ยคุณจะต้องเชื่อมโยงกับสายการบินในประเทศหรือว่าสายการบินอะไรต่างๆ เหล่านี้นะฮะว่าเฮ้ยเขามาประเทศไทยเนี่ยตั๋วจะต้องขายได้
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยได้เรื่องของตั๋วเครื่องบินที่มันขายได้ สายการบินก็จะต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกัน การ service บนเครื่องบินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรืออะไรต่างๆ มันต้องรองรับหลายภาษาอาหารอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้คือสิ่งโดยอ้อมที่เราจะได้
ค่ะ ค่ะ
ร้านค้าร้านรวงที่อยู่ตรงรอบนั้น นี่คือสิ่งโดยอ้อมที่เราจะได้
ที่พักโรงแรมในสนามบิน
ใช่ และถ้ามี
ก็สามารถรองรับได้
อุตสาหกรรมการบินเรื่องของการซ่อมบำรุงด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
เห็นไหม
อันนี้คือ hub การบินที่มันจะเกิดขึ้นคนก็สงสัยว่าเฮ้ย hub การบินเราได้อะไร สิงคโปร์เนี่ย เจ้าแห่ง hub การบินสนามบินชางฮีเลยฮะเขาบอกว่ามีความสะดวกสบายและบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ
คุณเชื่อไหมว่าคุณลงจากชางฮีเนี่ยผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองวิ่งกลับขึ้นเครื่องที่ลานจอดอีกครั้งใช้เวลาไม่เกิน8นาที10 นาที
โอ้
เราต้องทำให้ได้อย่างนี้ เราได้เปรียบด้าน
ของเขา 8 ถึง 10 นาทีใช่ไหม
8ถึง 10นาที
ของเราเอา7ได้ไหม <chuckles>
ไม่ใช่เกินจริง เราขอ15นาทีก็พอ
นะ
คือนานไปเนี่ยคือถ้าเวลามันเยอะต่อคิวนานเขาไม่อยากมา
เขาไม่อยากมา
เราได้เปรียบที่เราตกอันดับไปเพราะ service คือความล่าช้าตรงนี้เราต้องมีการพัฒนาตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้น อันนี้คืออาคารแยกออกจาก
ค่ะ
terminal ที่เรียกว่า Satellite One ที่ท่านนายกบอกว่ามันจะต้องมีขึ้น
ค่ะ
รันเวย์ เวลาคนมาประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
คุณจะเจอเวลาคุณมาจากต่างประเทศ
อืม
ถึงประเทศไทยแล้วครับแต่ว่าไม่สามารถลงจอดได้ต้องบินวนเพราะรันเวย์เนี่ยมันไม่พอ
เออ อา
ไม่รองรับไม่พอเครื่องบินที่จะมาจอดลงสู่ประเทศของเรา
ค่ะ
ท่านนายกก็บอกไงบอกว่าจะสร้างรันเวย์เพิ่ม
อืม อืม
ไอ้บินวนแบบเนี้ยมันต้องหมดไป
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความรวดเร็วเนี่ยในการเดินทางไม่ใช่มาถึงบินวนลงมาเสร็จ
อืม เสียเวลาอีก
เจอตม.เจอเช็คอินเจอตรวจค้นไปอีก
โอ้โฮ นานอีก
นานอีก
เออ
โหลดกระเป๋าอีกนาน
เออ
ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ใครจะมาเที่ยว
ถูกต้อง
มันถึงตกอันดับเขาเลยบอกว่าปัญหาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันมีและ
อืม อืม
เราจะต้องแก้ไขนำไปสู่การแก้ไขยังไงท่านนายกก็ได้บอกแล้วเมื่อวานทอท.รับลูกกระทรวงคมนาคมรับลูกเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
พูดถึงสุวรรณภูมิอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
อีกที่หนึ่งเดี๋ยวน้อยใจแถวบ้านผมดอนเมือง
ดอนเมืองค่ะ
สนามบินดอนเมืองคุณสุกัญญา
อืม ค่ะ
เราก็จะนึกว่าเป็นสนามบิน low cost
อืม
สนามบินต้นทุนต่ำหมายความว่าถ้าจะไปถูกๆต้องไปที่นี่
ที่นี่ คนคิดแบบนั้นไง
ไปแพงๆไป
สุวรรณภูมิ
ซึ่งไม่จริง
<chuckles>
หลักการเนี่ยของดอนเมืองก็คือ
อะฮะ
point to point เดินง่ายเดินเร็วเดินถึง
อืม
เดินขึ้นเครื่องแป๊บเดียว
ค่ะ
ถ้าสุวรรณภูมิเนี่ยโอ้โห
ไกล
คุณฮะ
กว้างใหญ่
ถ้าปวดท้องเข้าห้องน้ำทีเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่นะฮะ
<chuckles> กว้างใหญ่กว้างใหญ่
มันกว้างมากเดินไกลมากแต่ถ้าเป็นดอนเมืองเนี่ย
อา ค่ะ
point to point ไปเร็วขึ้นเร็วลงเร็วเขาเลยบอกว่าตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
พื้นที่เรามีนะแต่ว่าเราจะต้องพัฒนามากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
Terminal 1 Terminal 2คือในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเขาจะรวม อาคาร 1 และอาคาร 2 เป็น
อืม
อาคาร ต่างประเทศ
อ๋อ
รวมกันเนี่ยเป็นในประเทศหรือต่างประเทศอันนึงเลย
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงที่เป็น domestic เนี่ยที่เป็นอาคารร้างเนี่ย
อืม ค่ะ
จะทุบทิ้งและสร้างใหม่
อืม
เป็นอีกอาคารหนึ่ง
ได้ มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้ไง
ใช่ก็คือ
อืม
T1 กับ T2 เนี่ยสองอาคารเนี่ยจะรวมกันพื้นที่เป็น2เท่า
ค่ะ อืม
สำหรับในประเทศส่วน domestic เนี่ยสำหรับนอกประเทศก็ขออภัย2 T1 T2 เนี่ยรวมกันปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นระหว่างประเทศ
ค่ะ ไม่ใช่ ค่ะ อืม อืม
ส่วน domestic เนี่ยที่เขาจะทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่
เป็นในประเทศ
จะเป็นในประเทศ
อืม
ตัวนี้เองพื้นที่ก็จะเป็น2เท่า
ถูกต้อง
มีการพัฒนาสนามบิน
ค่ะ
เชียงใหม่ภูเก็ตอะไรพวกนี้เช่นเดียวกันต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้สาย
อื ม
สร้างสนามบินเพิ่มขึ้นในพื้นที่ต่างๆนะฮะ
ค่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เรียกว่าฮับการบินแล้วก็การพัฒนาเรื่องของสนามบินต่างๆรองรับการท่องเที่ยวที่เฟื่องฟูขึ้นหลังโควิดในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ศูนย์กลาง อืม ค่ะ ค่ะอ่ะไปต่อกันที่ เรื่องของท่านนายกจะลงพื้นที่กันหน่อยนะคะขณะที่สัปดาห์นี้เนี่ยท่านนายกลงพื้นที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็กาฬสินธุ์ไปตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่แล้วก็ไปดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งพร้อมกับหารือแผนพัฒนาจังหวัดสร้างรายได้แล้วก็ดูในเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนนะคะความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภารกิจการทำงานวันนี้เนี่ยท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ
ครับ
พร้อมด้วยคณะก็จะเดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์โดยในช่วงเช้านะคะท่านนายกรัฐมนตรีไปตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางซึ่งอยู่ที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจากนั้นท่านนายกพร้อมคณะก็จะออกเดินทางต่อไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปดูเรื่องของปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งไปช่วยกันแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ไปดูสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้ากุดแคนอยู่ที่อำเภอกมลาไสยนะคะก่อนที่จะไปตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาผนังกั้นน้ำลำน้ำชีทรุดตัว บริเวณผนังกั้นน้ำลำน้ำชีชั่วคราวนะคะอยู่ที่บ้านโนนแดงอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะส่วนในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะท่านนายกพร้อมคณะก็จะไปหารือการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็จุดแวะของนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวกาฬสินธุ์ที่อำเภอบึงอร่ามอำเภอ ที่บึงอร่ามนะคะอำเภอยางตลาดจากนั้นท่านก็จะไปประชุมหารือประเด็นปัญหาและก็แผนพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะรวมไปถึงการบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำใช้เป็นน้ำกินน้ำใช้ให้พื้นที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยส้มป่อยอำเภอกุฉินารายณ์ ในขณะที่ช่วงเย็นนั้นท่านนายกพร้อมคณะก็จะไปพบปะประชาชนนะคะที่แหลมพยอมบึงโพนทองอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแต่เป้าหมายในการลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่จังหวัดร้อยเอ็ดครั้งนี้เนี่ยไป2จังหวัดก็คือกาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ด
ครับ อืม
ท่านนายกบอกว่าให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบแล้วก็รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเพื่อที่จะให้น้ำนั้นเพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นน้ำกินน้ำใช้นะคะรวมไปถึงภาคการเกษตรด้วยแล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระบบนิเวศต่างๆนะคะครอบคลุมทั้งหมดเลยแล้วก็ท่านเองบอกว่าจะเน้นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการใช้น้ำในแต่ละพื้นที่รวมไปถึงการพัฒนาพื้นที่ภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดมุ่งที่จะดึงศักยภาพของแต่ละพื้นที่มาพัฒนาต่อยอดต่อไปด้วยแล้วก็สร้างความเป็นอยู่ที่ดีสร้างรายได้รวมไปถึงอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับหลักการเนี่ยคือช่วงเช้าเนี่ยท่านก็จะไปที่ร้อยเอ็ด
ค่ะ ร้อยเอ็ดก่อน
บ่ายกาฬสินธุ์ก็เดินทางไม่ไกลสำหรับร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะแต่จากกรุงเทพจะไกลเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะคือเช้าเนี่ยก็ไปร้อยเอ็ดบ่ายไปกาฬสินธุ์ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำและสิ่งสำคัญที่เป็น
ค่ะ
point หลักตรงเนี้ยที่ใครอาจจะมองไม่เห็นก็คือการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแลนด์มาร์ค
อืม
การพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแลนด์มาร์คก็คือสร้างจุดที่จะทำให้คนเนี่ยไปแวะไปเที่ยว เพราะว่า
ไปเช็คอิน
บางทีเราไปที่นี่เนี่ยนะ
ค่ะ
เราไม่รู้บางทีไม่รู้จะไปทำไม ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ย
มันมีจุดแลนด์มาร์กนะ
มันมีอะไรดีๆอายกตัวอย่างเช่น
เหมือนไอเวงไง
คุณไป
ค่ะ
ร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วมันมีปูตัวใหญ่ๆอ่ะเป็นรูปปั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปถ่ายรูป
อืม โอ้ ใช่
ถูกไหม
สถานีปูอะไรแบบนี้
นี่เขาเรียกว่าแลนด์นี่เขาเรียกว่าแลนด์มาร์คทั้งๆที่
แลนด์มาร์คค่ะ
มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ
เหมือนคนมาสถานีวิทยุเนี่ยอยากมาถ่ายรูปกับอะไรเสาอากาศ
เอาไม่ได้จาก